โอดิโอเราได้ของเล่นใหม่ทุกคน ใดๆคือแบบก็ยังดีมีเพื่อนเล่นด้วย เอ็นดูคงเหงาแหละ ปกติต้องสังสรรค์ไง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ก็มาจุดพลุมีพี่ๆส่งพลุไปให้น้อง น่ารักมาก พี่ๆก็น่ารักจริงๆ ส่งพลุไปให้น้องเล่น น้องก็ชอบเขาแหละ เล่นไปกลัวไป ก่อนที่จะไปสวดมนต์ข้ามปีน้องก็เล่นพลุ เล่นพลุก่อนจ้า คือความที่ไม่ได้สังสรรค์ เขาไม่ดื่ม บอยไม่ดื่มจ้า งานนี้บอยไม่ดื่ม เพราะบอยตัดเหงือกมา บอยไปเสริมสวย บอยก็เลยดื่มไม่ได้ ดูของเล่นเขา ของเล่นใหม่ พี่ๆส่งไปให้ น่ารัก พี่ๆก็น่ารักมาก ส่งไปให้น้อง เอ็นดูอ่ะ เอ้ยน้องก็ชอบด้วย เล่นไปกลัวไปอ่ะ
ไปแล้วจุด เบิ่งมันแล่นเล่น เบิ่งเด้อ มันยิงใส่กันมันน่ะ เอ้ย
ใช่เดี๋ยวมาคำมึงไปหอดใช่เดี๋ยว ใช่เดี๋ยวพี่ได้ที่ยังไงพวกเรา ได้ที่ยัง นี่เนี่ย
มาแล้วหม้อแม่นาคครับ หม้อแม่นาคกำลังมา เห็นวิบวับวิบวับแล้ว มาแล้ว แล่นแล้ว แล่นแล้ว นักวิ่ง 4 คูณ 100 ครับ
เจ๊ตีนไป
อุ้ย บ่ติดว่ะ อุ้ย ระวังดิ
ฮะ อะไร
ติดแล้ว ติดแล้ว กำลังมา
ติดแล้วบ่
แล่น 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 แล่น
ติดหรือยัง
โอ้ย ย่าน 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 อย่าเข้าไปเด้อ ผู้บังใหญ่เนี่ย นี่ไง มาแล้ว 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 สวัสดี สวัสดีปีใหม่
ขอโทษนะน้องใหม่ ขอเก่าหน่อย
เอิม มอแม่นาคบ่งามซ้ำ
เอาผู้บาดนี้ ผู้ว่า
อุ้ย ผู้ใหญ่ว่ะ ผู้ใหญ่ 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 ย่าน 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 เดี๋ยวรอดูผู้ใหญ่ครับ มาแล้ว มาแล้ว มาเฮา เดี๋ยวนะ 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 โอ้ย ย่าน ย่าน ย่าน
เท้า อีกไหม
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เอาตัวนี้ไปยุดอยู่ข้างในก็ได้
เออ
ไปยุดจุดนั่นน่ะ
ไปเถอะ
เที่ยงคืน
เมื่อยเมื่อยเมื่อย เจอกัน
เที่ยงคืนนะครับ อันนั้นขี่ไปทางไหนเนี่ย
เอาขึ้นมาขึ้นมา ซอยไปได้ ออกซะเนาะ อุ้ยน้ำมันรถกับเบิด
ได้หัวใจสั่นตาย
แต่ว่าก้อยดีจ้ะ
หัวใจตายแล้ว
ถ้าเกิด ATV เราหมดน้ำมันทำไงเนี่ย โอ้ยขาจะขึ้นอยู่ตรงนี้ โอ้ยขาจะขึ้นอยู่ตรงนี้เอ้ย
เอ้าต่อมาพาไว้ก็ไปกินได้
ลงลง
รองเท้าก็ยังอยู่ หัวรองเท้าขี่รถ ไว้
โอ้มีแห่งหูแต่ว่าคาราโอเกะปิดเหรอ
อันนี้จอยบ่บ้าน
โอ้ยจะเป็นที่สปอยครับ ตาไปเล่นอันนั้นน่ะอันนั้นน่ะให้ตาไปเล่นอันนี้นี่เอาไปเล่นนี่ เอ้าไม่ใช่คนละอันนี่หว่า ที่เป็นสีสีนี่ไง ไม่ใช่เราเล่นไปแล้วนี่ว่าตัวนี้ เราเล่นไปแล้ว
เอาบอลเขานิดหน่อยเนี่ย
เอ้ยคนนี้หน่อย
สองอันเลย แม่นเลยอ่ะก็เลยเจ้า
ให้จุดเบิร์ดทุกอันหน่อย เมื่อกี้ได้เล่นเบิร์ดทุกอันเนาะ
อยู่บ้านอยู่น้องจนเวียนหัวว่าเป็นเจ้าอยู่หัวสีดวงเมื่อ
น้องซื้อไปทีเดียว
เอา
แม่นก็ขอบใจเพิ่นอยู่รถได้แล้วก็บอกปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปสิแตกใส่หัว
ถือปะนี่ถือคันข้าว
แตกใส่หัว สิแตกใส่หัวผมเลย
ยับลูกยับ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 
โอ้ยไอ้นี่เนี่ย
ยับลูกยับ
ไอ้นี่นะ
ยับลูกยับยับ
โอ้ย
เอาออกยังไหนแล้วนี่ไอ้
ย่านดอกเออมันกำลังจะออก กำลังจะออกกัน เออ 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 โอ้ยป่านเด็กน้อยเด่นอันนี้นี่
เด็กหน่อย สองตัวนั้นเลยมาทำไม
อยู่น้องโอ้ยฝากฝากฝากจน บัดนี้น้องชายก็ว่าน้องไปก็ว่าให้ออกมาเดี๋ยวมันจะระเบิดใส่หัวเขาไปตุ้ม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 ก็มาตอนนั้น
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อยู่บนนั่นดิ ได้
อีกสองดอก
น้องไก่ว่ามาดีมาล้มน้องไก่ดูดิ
เอา
ที่ไหนเดี๋ยว
เอา
ก็ว่าพี่ก็คือเฉย โอ้ยอันนี้ของเด็กน้อยเด่นค่ะที่พอ ปาซีโบซีเว
มันดีแล้ว
เออเพิ่นเด็กอันนี้เพิ่นเด็กได้ไปไม่ได้